ในสมัยล้นเกล้ารัชกาลที่ 8 ชาวจีนและชาวไทยได้เกิดเหตุขัดแย้งกันอย่างรุนแรง จนบางครั้งเกือบจะกลายเป็นสงครามกลางเมือง พระองค์จึงทรงแก้ไขด้วยการเสด็จพระราชดำเนินส่งเยี่ยมชุมชนชาวจีนย่านสำเพ็งเพื่อสร้างความสมานฉันท์การเสด็จครั้งนั้นได้นำความปลาบปลื้มปิติมาสู่ชาวไทย ชาวจีนและแขกที่อาศัยอยู่ในย่านนั้นเป็นล้นพ้น การเสด็จพระราชดำเนินด้วยพระบาทเพื่อไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบของประชาชนอย่างใกล้ชิดกว่า 4 ชั่วโมงทำให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ย่านนั้นต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณและรู้สึกเช่นเดียวกันว่าไม่ว่าเชื้อชาติศาสนาใดต่างก็เป็นประสบกนิกรใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารและได้รับพระมหากรุณาธิคุณโดยเท่าเทียมกัน ความบาดหมางที่ยืดเยื้อยาวนานจึงมาลายหายไปนับแต่นั้น และนี่คือกว่าจะเป็นไทย